วันนี้ sun มีหลายตัวนะคะ สวยๆเลยนกเพิ่งมาเมื่อวาน
เยอะเล
เยอะเลยสวยๆน่ารักทุกตัว
ย ค่ะอ้วนๆเลย
พ่อแม่ป้อนมานะคะ สวยสวย
ลิงเน็กนะ
น่ารัก ringneck เหลืองฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีสีเหลืองฟ้าแล้วกี่สีสองสีเหรอคะ หรือว่า
มี มีสามสีค่ะ
อ๋อสามสี
ตัวนี้ก็จะเป็นฟ้าอ่อนค่ะ
อ่า
ไม่เคยเจอ eclectus กินห้าสิบนะ
กินเยอะเหรออันนี้
เต็มที่ก็ได้แค่สามสิบ
โอ
แต่คู่นี้กินได้ห้าสิบมิลลิลิตรถือว่าเก่ง
้ โอ้ ค่ะ
ถือว่าเก่งแล้วไซส์ใหญ่
ตัวใหญ่ไงเราอ่ะฮะใช่ไหมหิวเหรอลูกฮะ
โครงสร้างใหญ่มาก
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านจิตร-เล็กค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
วันนี้ sun มีหลายตัวนะคะ สวยๆเลยนกเพิ่งมาเมื่อวาน
เยอะเล
เยอะเลยสวยๆน่ารักทุกตัว
ย ค่ะอ้วนๆเลย
พ่อแม่ป้อนมานะคะ สวย
อ้าว
ค่ะ
เหมือนจะมีกี่ไซส์เนี่ย
สวยมาก
โตขึ้นมาก็มีเหมือนกันนะ
สามไซส์รวม
นะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ประมาณสามไซส์เลยอะนะ ค่ะ
ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก
ค่ะ โอ้
ค่ะ
เด็กๆ เยอะเลย
ตัวหน้าเหลืองมากเลย
อ่า
ใช่ แล้วก็มีตัวน้อง พี่น้องสองตัวเหลืองทั้งสองเลย
ใช่ไหมคะ
อยู่ตรงมุมไหนเนาะลูกเนี่ยตัวนี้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 สวยไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยคนเนี้ยเหลืองอืมเขาอายกล้องเขาเอาตูดใส่
อ่า นอนนอนอยู่ข้างใน ค่ะ พี่น้องกันเหรอเหลืองสอง
ใช่ค่ะ เหลืองสองพี่น้องกัน แล้วสองตัวนั้นก็พี่น้องกัน
โอ้เหลืองเยอะเลย อ๋ออันนี้น่าจะโตสุดอะนะ
เนี่ย อ่านั้นโตสุด
ค่ะ
นกคนละคอกนะคะ
ค่ะ
คนละบ้านอ่ะ
หนู
คนละบ้านเลย
ค่ะ
แล้วก็มีอ่า
แล้วก็
pineapple อยู่สี่ตัว
ค่ะ ค่ะ pineapple ด้วย
ค่ะ pineapple สี่ตัวสวย
ค่ะ
แดงถึงหน้าอกเลย
ค่ะ
เนี่ยแดงถึงเนี่ยออกหน้าไปเลยเนี่ย สวย
ค่ะหนูหันหน่อยไหม <laughs> ราคาเป็นไงบ้างคะถ้า pineapple
อืม ราคา ราคาพันห้าลูก
ค่ะ
พันห้า
ค่ะ
ป้าก็ดึงไม่ถึงแล้วป้าจับให้ไหมใช่ค่ะพันห้า
pineapple นะพันห้า ค่ะ แล้วถ้า sun conure นะ
sun conure ก็อยู่ที่สองแปดสามพัน
ค่ะ
ค่ะ แต่ตัวเหลืองตัวเหลืองป้าก็จะขายอยู่สี่พันห้า
ค่ะ
มีเหลืองอยู่สองตัว
ค่ะ
ใช่ อันนี้ยังไม่ทราบเพศนะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ทราบเพศแล้วเนี่ย
ก็มีเข้ามาตลอดนะคะถ้าเป็นไซส์นี้นะตอน
ใช่ค่ะมีเข้ามาตลอดใช่แล้วช่วงนี้เยอะด้วย
ค่ะ เยอะเยอะค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เยอะด้วย
โอ้อันนั้นโตแล้วไงเนี่ย เริ่มโตกับเขาหน่อยหนู
ค่ะ
หน
หรือเปล่า
ู
อันนี้มาจากพ่อแม่แล้วเขาไม่ค่อยลุกเดินเนี่ย
ค่ะ
นั่นน่ะเขาจะซุกเขาก็เหมือนกลัวๆเนาะ
อ่า เขาชอบนอนนอนรวมๆกันน่ะนะ
ใช่ อ่า
ค่ะ
มันอุ่นเหรอลูกเหรอ มันอุ่นเหรอลูกโอ้อันนี้ก็อีกล็อตหนึ่งค่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้
โตขึ้นมา
ใช่ size size พี่พวกนี้หน่อยนึงค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
เยอะเลยทีนี้มีหลายรุ่นเลยทีนี้อ่ะ
ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศใช่ไหมคะ
ยังยังจ้ะยัง
โอ้วันนี้ sun conure ก็ถือว่าเยอะนะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ มีให้เลือกหลายไซส์เลยอะนะค่ะ
ใช่ใช่สวยๆอ่ะ
ค่ะ แล้วไซส์นี้ราคาเท่าไหร่คะคุณป้า
ตัวนี้ก็ ตัวนี้อยู่ที่สองพันแปดค่ะ
ค่ะ
ใช่แต่เขาไม่ค่อยเหลืองใช่
แต่ยังไม่ได้ อ่า
ไม่ค่อยเหลืองก็ราคากันเองเนาะสองพันแปด
ค่ะ
ต่อรองได้นะคะ
ก็ อยู่ที่ว่าถ้าเหลืองเยอะก็จะราคาขยับขึ้นนะคะค่ะ
ใช่ ใช่จ้ะใช่ความสวยของนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ใช่
คุณป้ารับเช็คเพศไหมคะ
ที่ร้านนะคะ ไม่ได้รับค่ะ
ค่ะ ไม่ได้รับเช็คเพศนะ
ไม่ได้รับใช่
ค่ะ
ใช่
หนู มีให้เลือกเยอะเลยนะวันนี้
<chuckles>
ค่ะ
นี้ทราบเพศแล้วนะคะ ตัวผู้ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ผู้ทั้งคู่
ผู้ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ โตแล้วนะเราอ่ะ
โตเป็นสาว เอ้ย โตเป็นหนุ่มแล้ว
<laughs> เป็นหนุ่ม หนุ่มน้อย
ป้าก็นึกว่าจะได้เมียมั่ง ไม่ได้เลยได้แต่ผู้เลยทีเนี้ย
อ๋อ
ผู้เยอะนะเราอ่ะ
<laughs>
ฮะ
ค่ะ <laughs>
ผู้เยอะจริงๆ แม่ก็จะได้ขายสักหน่อย
โอ้ยมองมองมองค่ะ
ลูกค้าหาตัวเมียเยอะมากจ้ะ
อ่า อันนี้ก็คือเช็คเพศให้แล้วนะ
ใช่ใช่
ค่ะราคาเท่าไหร่คะค่าเช็ค
ตัว ราคาก็สามพันสอง
ค่ะ
เนาะ ไอ้เหลืองหน่อยก็สามพันห้าเนี่ยตัวผู้หนาวไปเลย
อ่าตัวล่าง ค่ะ
ใช่
<laughs> ผู้ทั้งคู่
<chuckles> ผู้ทั้งคู่เลย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ย เป็นหนุ่มแล้วเหรอลูกฮะฮะ
จ้ะ
เป็นหนุ่มเหรอลูกฮะ
อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นกเพิ่งมา
อ่า
นกเพิ่งมาเหมือนกันค่ะ อันนี้ล็อตนี้น่าจะสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูก
ของปีนี้
ใช่ค่ะของปีนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า ลิงเน็กนะ
สวย น่ารักลิงเน็ตเหลืองฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีสีเหลืองฟ้าแล้วกี่สีสองสีเหรอคะ หรือว่า
มี มีสามสีค่ะ
อ๋อสามสี
ตัวนี้ก็จะเป็นฟ้าอ่อนค่ะ
อ่าค่ะ
อ่าตัวนี้ฟ้าอ่อน ตัวนี้ <chuckles> มาแล้ว
ค่ะ โอ
ฟ้าเข้ม
้
โอ้ลูกอ่ะอาหาร
ค่ะ เยอะเล่ย
ใช เนาะสวยเนาะ ตาหวานหวานลูก
ไซส์ใกล้เคียงกันเลย
อืม สวยสวย โอ้ย
ค่ะ เออ
เห็นแม่ไม่ได้เลย
อ่า
นึกว่าเราจะป้อนเขา
แล้วราคาเป็นไงบ้างคะป้าตอนนี้
ราคาก็ไม่แพงอ่ะ ตอนนี้ไม่แพงนะ
ค่ะ
สีเหลืองก็อยู่ที่ประมาณสี่พัน สี่พัน
ค่ะ
สี่พันแปด
ค่ะ
แล้วก็ฟ้าห้าพัน
ค่ะ
ค่ะ ลดได้ค่ะ ตอนนี้ลดได้
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะสามารถต่อรองกันได้ค่ะ
ฟ้าอ่อนล่ะคะ
ฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณนั้นแหละค่ะ ห้าพัน ตัวนี้ค่ะ
ค่ะอ่า
ลดได้นะคะ
ค่ะ
ลดได้ทุกตัว
ค่ะ
แล้ว
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
ใช่ค่ะ ใช
ค่ะ วัน่ นี้ก็มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะใช่เลย
ค่ะ ว่าไงเด็กๆ น่าจะหมดแล้วนะปีนี้ใช่ไหมคะ
<chuckles> หมดแล้วค่ะ พี่สาวบอกหมดแล้วนะ
ค่ะ แต่ฟาร์มอื่นๆน่าจะบางทีก็อาจจะยังมีหลงมาบ้างนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็ว่ากันฟาร์มอื่นก็ว่ากัน
ค่ะ อ่า
แต่ฟังของพี่สาวหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เขาได้ตั้งแต่เดือนอะไรป้าถึงหมด
ของแกนะ
ค่ะ
เมื่อ
พฤศจิกาได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพฤศจิกาจนถึงเมษานี่เลยเหมือนกันนะ
ผัดอ่าใช่ใช่
ค่ะ บางฟาร์มก็อาจจะมาช้าก็จะขยับไปอีกหน่อยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าปีนี้มันสวิงไงอากาศอ่ะอ่าแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะตัวแรกก็คือบูมนกแก้วบูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey sun conure แล้วก็ Eclectus ค่ะถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะสามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะมีทั้งราคาส่งราคาปลีกสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
Eclectus คู่นะคะแต่เป็นพี่น้องกันนะ
ค่ะ อ๋อนี่เป็นพี่น้องกันค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> Eclectus ผู้เมียแล้วก็มีน้องเกน้องเกนี่ยังไม่ทราบเพศเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
โอ้ยเล็กตัดมาแล้วเมื่อกี้อะค่ะ
อืมอืมอืม ตัดเอ้ย ช่วยแม่ขายของหน่อยลูก
หนู หนู
แล้ว present ตัวเองหน่อยเด้อคนสวยของแม่คนหล่อเนี่ย
<laughs>
อันยังไงเนี่ย
โอ้ยจะหากล้องกันอย่างเดียวเลยเหรอลูกฮะค่ะ
เออ
Eclectus ก็มีทั้งผู้ก็เมีย
ผู้เมียค่ะผู้เมีย
ค่ะ African Grey ล่ะคะเป็นพี่น้องกัน
อ่าพี่น้องกันแต่ยังไม่ทราบเพศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า Eclectus เขาก็เป็นบ้านเดียวกันเหรอคะหรือว่าอ้าว
บ้านเดียวกันพี่น้องกันค่ะ
ค่ะพี่น้องกันค่ะราคาเป็นไงบ้างถ้า
ใช่
Eclectus อะค่ะ
ตัวเมียป้าขายอยู่อ่าหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ตัวผู้เก้าพันก็คู่หนึ่งก็ ต่อรองได้
ค่ะ
ใช่
เพศเมียก็จะราคาสูงกว่าเพศผู้ค่ะส่วน
ใช่ค่ะใช่ใช่
African Grey ล่ะคะ
ส่วน African Grey สองหมื่นห้าพร้อมใบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เกเป็นไงคะป้ายังพอมีเข้ามากันเรื่อยๆไหมตอนนี้
เยอะ
ยังมีอยู่นะคะ
ค่ะยังมีอยู่เข้ามาเรื่อยๆสอบถามมาได้เลยนะคะ
ค่ะอุ้ยดูว่าไงลูกว่าไงว่าไง
ใครอยากได้ผู้เมียก็สอบถามมาได้เลย
ค่ะ <laughs> อ้าวมีน้อง Eclectus เล่นฟุตบอลเล่นบอลไปแล้ว <laughs>
ตัวผู้หนูหันหลังอย่างเดียวเลยลูก
หนู ค่ะเมื่อกี้เขาจะวิ่งเข้าอย่างเดียวแหละแต่ตอนนี้ได้ของเล่นใหม่ละ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ค่ะ อ๋อ
หันหน้าไหมคะลูก
น้องเก
หันหน้าไปหน่อยปะ
ว่าไงลูกฮะหนูว่าไง
หันหน้าไปหน่อยนะคนเก่งนะหันหน้าไปหน่อยสิเอ้ยไอ้อ้วน
ฮะ <laughs>
ไอ้อ้วนไม่หันหน้าเลยเนี่ย
ค่ะ
ห้าสิบ มิลลิลิตร
จ้ะกินเยอะเหมือนกันนะ
กินเยอะค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวเมียก็เหมือนกัน
อ่า
เกรเอเล็กตัส
เกเท่าไหร่
เอเล็ก
กิ
เหมือนกันค่ะ
กินเอากินเท่ากันเลย
ค่ะ เท่ากัน
ค่ะ
ที่จริงอ่ะ ไม่เคยเจอเอเล็กตัสกินห้าสิบนะเต็มที่ก็ได้แค่สามสิบ
กินเยอะเหรออันนี้ โอ
แต่คู่นี้กินได้ห้าสิบมิลลิลิตร
้ โอ
ถือว่าเก่ง
้ ค่ะ
ถือว่าเก่งแล้วไซส์ใหญ่
ตัวใหญ่ไงเราอะฮะใช่ไหมหิวเหรอลูกฮะ
โครงสร้างใหญ่มาก อ่า โอ้ย ดูเขาเล่นกล้องในคนนั้นน่ะ
<laughs> อ่า
ค่ะ
คุณป้าส่งไหมตอนนี้ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะ
ก็
พอส่งได้ไหมหรือว่าอาจ
พอส่งได้ค่ะ
ต้องมาคุยกันก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องมาคุยกันก่อนแต่ละลายอะไรประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านใดที่อยากให้ส่งก็ลองติดต่อสอบถามมากับทางร้านก่อนนะอาจจะต้องคุยกันเป็นเคส
ค่ะ
by เคสนะคะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไซส์โตนะคะเนี่ยอายุเท่าไหร่คะไซส์นี้
ใช่ อายุก็สามเดือนได้แล้วค่ะ
สามเดือน
สามเดือนเนาะแต่ยังป้อนสองมื้อเช้าเย็นอยู่นะ
ค่ะ อ่า
ตอนกลางวันก็แอปเปิลฝรั่งให้น้องกินได้ค่ะ
ค่ะเอาใส่แอปเปิล
ผลไม้อัดเม็ดไข่ผงก็ได้
ค่ะ
ให้หัดแคะได้ค่ะ ไซส์นี้กำลังสอนพูดได้นะคะ
ค่ะโอ้น่ารักน่ารัก
ไซส์กำลังน่ารักเลยค่ะ ไม่กัดนะ
ค่ะ
ป้าป้อนนกมาไม่มีกัดเลย
ค่ะแล้วราคาเป็นไงบ้างคะถ้าไซส์นี้
น่ารักทุกตัว ราคาก็หกพันค่ะ
ทุกสีเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าไซส์นี้ป้าตีไปเลยหกพัน
ขาว เหลือง
ขาวฟ้าเหลืองราคาเดียวกันใช่
ค่ะราคาเดียวกัน
ค่ะ ใช่
ค่ะอันนี้ก็เช็คเพศให้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดแล้ว ได้ได้ผู้สองเมียสามค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้สองเมียสาม
โอ้ยังเชื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เชื่องน่ารัก
ค่ะอ้าว่าไงเด็กๆ
ค่ะ ป้อนก็ง่าย
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ยากไม่ยากค่ะ
ค่ะ อันนี้ถือว่าโตสุดของร้านนะถ้าไซส์นี้
ใช่ค่ะใช่ โตโตโตสุดของร้านค่ะ
ค่ะ
ล็อตนี้สวยๆเลยนะ แวะแวะมาชมได้เลยนะคะ
ค่ะอ่า ค่ะ
ค่ะ
กรงนี้ก็เป็นลิงเด็กเหมือนกัน
ringneck ค่ะ
ค่ะสีเขียว
เพศเมียนะคะ
อ๋อเช็คเพศแล้ว
ใช่ค่ะ เช็คเพศแล้ว เพศเมีย
เพศเมียอายุเท่าไหร่คะนี้
ใช่ อายุก็ประมาณสามปี
อ๋อสามปีค่ะเช็คเพศได้ให้แล้วนะคะนี้ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ สามพัน
สามพันค่ะอันนี้นี่รับไปก็หาคู่ได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ ราคาราคาใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใครใครใครมีตัวผู้อายุสองปี
อ่า ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นขอบตานะคะ
ค่ะ
มีหลายสีให้เลือกนะคะ
ค่ะ
ใช่ อายุเท่ากัน
ค่ะ
ประมาณสามสี่เดือนเท่ากันค่ะ ราคาก็ประมาณสี่ร้อยนั่นแหละค่ะ
ค่ะโอ้ยว่าไงลูกเอ้ยเลียงเลย <laughs> ค่ะ
เลือกได้หลายสีเลย สวยนะ สวย ตัวสวยดี
ไม่มีขอบตาไม่มีนะคะ
ไม่มีเลย
ค่ะ
พอมีมาปุ๊บลูกค้าก็มาหยิบปั๊บเลย
ค่ะ
ตอนนี้คนหาไม่ขอบ
เยอะนะคะ
อืม คนหาไม่ขอบเยอะ
ค่ะ แต่ของป้าก็ยังพอมีเข้ามาอยู่บ้าง
ใช่ค่ะพอมีเข้ามา
ค่ะ
ลูกป้อนก็มีแวบๆเข้ามาอยู่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ยังหาสามีไม่ได้ค่ะ ยิ่งอยู่ยิ่งสวยเนี่ยคนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ โนรีบูซิก
ค่ะบูติกค่ะ
ค่ะ โอ้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุก็นู่นละค่ะ สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปี
ใช่
หาคู่
หาคู่ค่ะ
ค่ะ
หาคู่อยู่
คุณป้าขายเท่าไหร่
ขายอากันเองเลย เจ็ดพันไปเลย เออ
<laughs>
เจ็ดพัน
หนู หนูป้าจะหาคู่ให้ด่วนละ <laughs> ป้าบอกเจ็ดพันแล้วเนี่ยลูก
เออ <laughs> เออครอบครัวโอลิใครเห็นมาก็มาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาหิ้วไปเลย
<laughs> ค่ะ
ค่ะ มีอยู่สามตัวนี้แหละค่ะ ผู้หมดเลยค่ะ
อ๋อ หงโย
อ่าหงหยกผู้หมดเลย
ก อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยลูกหื
อายุก็สองสามเดือน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
สามเดือนได้ค่ะ
ค่ะ เป็นเพศผู้หมดเลย
เพศผู้หมดเลย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะคุณป้า
ราคาก็ร้อยยี่สิบค่ะ
ค่ะ ร้อยยี่สิบนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> หายไปไหนลูกฮะ หายไปไหน หลบหลบไปไหนลูกฮะ
<laughs>
<laughs>
ไม่เคยเจอกล้องลูก
อ่า ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์พัทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ฟอร์พัทอุ้ยเข้าหานะเนี่ยลูกฮะหนูเชื่องเหรอลูก
มีกี่ตัวสามสี่ตัว
เหมือนจะเข้าหานะเนี่ย อ่า
เขาหามากัดมือสิ
ค่ะ อ่า แล้วราคายังไงคะ ฟอร์พัท
ฟอร์พัดก็ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยค่ะ
ค่ะ ตัวล่างนี้นะอ่าเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ห้าร้อย พวกนั้นก็ตัวสามร้อย
ค่ะ
ค่ะ
ฟอร์พัทก็ยังพอมีเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีเข้ามาเรื่อย
ค่ะ อันนี้ก็เป็น cockatiel
ๆ ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วป้า cockatiel เนี้ย
อายุประมาณสี่เดือนนะลูกสี่เดือน
ค่ะ
นี่ป้าป้อนมาตั้งแต่ไซส์ขนหนามนะ
ค่ะ อ๋อ ป้อนกันมาตั้งแต่ลูกป้อนเล็กๆเลยเหรอ
อ่าเชื่องค่ะเชื่อง เชื่องเลยน่ารักอ้วนจับเต็มไม้เต็มมือเลยนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ตัวเขาอ้วนสมบูรณ์
ราคาเท่าไหร่คะถ้าสีนี้
อ่า ป้าขายอยู่ตัวละพัน
เท่ากันนะ
เท่ากันค่ะ
ทั้งสองสีเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ อ่า
ตัวละพันเท่ากัน
ค่ะ เขายังเชื่องไง ยังเข้าหาป้าอยู่ไง
อ่าเชื่องเชื่อง ค่ะ
ค่ะ ว่าไงเด็กๆ แต่ปกติจะจับได้ใช่ไหมคะป้า
<laughs> ใช่ค่ะ จับได้
ค่ะอ๋อ เขาก็เชื่องเชื่องอะนะ เพราะว่าเลี้ยงกันมาตั้งแต่เล็กอะนะ
ใช่ ค่ะ ใช่ เลี้ยงกันมาตั้งแต่เล็กเลย
ค่ะ
ของที่ร้านป้าตอนนี้ครบทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
วิตามิน อาหาร
ค่ะ
โปรตีน เกลือลงเกลือแร่มีหมด อาหารแพ็ค อาหารไม่แพ็คก็มีค่ะมีทุกยี่ห้อเลย
ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
เพจของคุณป้าก็จะใช้ว่า เจ เอ็ม เอส Baby Bird สนามหลวงสอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้
ค่ะ ค่ะ
ร้านเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ค่ะ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคุณป้า
แปดโมงถึงหกโมงเย็น
ค่ะ ก็จะอยู่ในซอยนะ
ค่ะ ซอยสิบสี่
ค่ะ ซอยสิบสี่
ซอยสิบสี่ อ่า
ค่ะ
ซอยสี่ ซอยสิบ ซอยสิบสาม
ค่ะ
ค่ะ
เข้าได้สองทาง
เข้าได้สองทาง
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะ
อ่า สังเกตป้ายเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เดินอยู่หน้าปากซอยมองเข้ามาจะมองเห็นป้ายป้าเลย
ค่ะ
เจ
ก็เข้าได้สองทางนะ
อ่า
อ่าตรงนี้ก็
จิตบวกเล็กสนามหลวงสองก็จะเห็นชัดเลย
ค่ะทางนี้ก็เข้าได้
ค่ะ
ค่ะ ฝั่งนี้
และฝั่งนี้ก็เข้าได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าได้สองทางนะคะ
ใช่
ร้านก็คือเปิดทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ สงกรานต์นี้ก็ไม่ได้หยุดนะ
ไม่ได้หยุดเลย
ค่ะ ท่านใดที่ไม่ได้ไปที่ไหนก็สามารถมาเที่ยวที่สนามหลวงสองได้
ค่ะ เล่นเล่นน้ำข้างหน้านี้แล้วก็เข้ามา <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ข้างหน้าเขามี
เขามีเล่นน้ำเรียบคลองทวีอ่ะ
เล่นน้ำ ค่ะ อ่า
ค่ะเรียบคลองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีเล่นสงกรานต์แล้วก็แวบเข้ามาเที่ยวในนี้ได้
ค่ะ ส่วนมากร้านก็ไม่ค่อยปิดกันไหมคะป้า
ป้าจิต ไม่ปิดค่ะ
เปิดกันอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่มีไม่มีร้านไหนปิด
ค่ะ ค่ะ <chuckles> เปิดกัน
ยกเว้นเถ้าแก่เขาอ่าไปเที่ยวกันเองเราไปไหนไม่ได้
<chuckles>
มีลูกป้อนไปไหนไม่ได้ค่ะ ต้องรอป้อนลูกนก
ค่ะ
รอรับลูกค้าอยู่ที่ร้านนี่แหละ
ค่ะ
ป้าจิตก็จะยืนตัวอ้วนอยู่หน้าร้านนี่แหละค่ะ
<laughs>
<laughs>